ก็เป็นวันที่3นะฮะ การขุดก็อันนี้บ่อ3เมตรก็ดีนะ เริ่มเห็นน้ำมีน้ำไหลซึมเข้ามา มันเป็นตาน้ำน้อยๆตรงนู้นนะฮะ แล้วก็จากแบบก็ จริงๆอยากจะเก็บไว้เป็นประสบการณ์ว่า ลงทุนไปเยอะนะ เป็นแสนก็จะถึงแสนบ้างไม่รู้นะคราวนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้อย่างแบบหรอกนะ มันมีหนึ่งเรื่องคือเราไม่รู้จัก ครูบาอาจารย์นะ ไม่เคยมาคุยกับพี่คนขับรถนะครับหรือพี่คนนี้เขาขุดทุกวัน ถ้าคุยกับเขาเราจะได้ความรู้นะฮะ แล้วก็วันก่อนต้องขอบคุณอาจารย์เป้านะ ครูบาอาจารย์ของผมเองนะฮะ แกก็บอกว่ารูปสวยแบบ bird eye view อ่ะ มันดูสวยทีแรกทีเดียว อันนี้ผมฟังแล้วผมเข้าเก็ตเลยนะ ก็คือว่า มันสวยทีเดียว แต่หลังจากนั้นที่สำคัญอ่ะคือ ผมเรียกว่ามัน เป็นตาของคนแล้วแหละ ว่าเราจะปล่อยมันเดินยังไง พื้นที่นะครับ แนวคันร่องสวนทั้งหมดเนี่ยมันควรจะต้อง ดีไซน์เอาไว้เลยว่าจะปลูกผักปลูกหญ้าอะไรเพื่อให้มันเป็นแนวคันสวยๆทางเดินสวยๆแล้วก็สำคัญก็คือ อาจารย์สอนเรื่องดินน้ำลมไฟเนาะว่า ดูแลดินยังไง น้ำคุณปล่อยให้มันโฟลว์ยังไงนะฮะลมคุณรู้ไหมเหนือใต้มันอยู่ทางไหนนะฮะ แล้วก็ไฟแสงดงแสงแดดแสงอาทิตย์มันวิ่งทางไหนเป็นหลักนะครับ ก็ คงจะเป็นหลายๆเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะวันนี้ก็เริ่มต้นวันนี้นะครับขอบคุณครับ